ผมเบื่อที่จะเล่นไซแลกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Sektor ตัวละครที่เหมือนกับไซแลกแค่เปลี่ยนเป็นสีแดงอะนะ ผมหัดเล่นตัวนี้มาได้ 2 วันแล้ว แต่ถ้านับชั่วโมงจริงๆก็ไม่ถึง 2 วันหรอก แค่ประมาณแบบ 5-6 ชั่วโมงเองมั้งนะ แต่ผมว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับ และผมว่าผมพร้อมแล้วที่จะเอาไปเล่นในโหมดของ Tower ในระดับของ Very Hard อย่าพูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เล่นแบบ 6 ตัวละครเนาะไปกันเลยดีกว่า Sektor
Sektor.
โอ้ Sektor
Motaro.
ไปดีครับหมอ Very Hard จะ cameo เป็นโมทาโร่นะฮะ โอ้ เจอพีซเบเกอร์ เจออมนีแมนว่ะ เจอ DLC 2 ตัว
Kung Lao.
ไม่นับตัวผมเองใน mirror match นะ มา เยโด reload reload ก่อน reload ติดขัดเล็กน้อยไง แล้วผมเปิด bot ได้ปูด ไปครับปืบปืบปืบจุ่มจุ่มจุ่มไงผมยิง missile ไปครับผม set up missile แล้วก็ยิงไกลครับผมยังไง ผมยิงกลางอากาศผม spam bot แล้ว bot ยังไงโดนไปก่อนเนี่ย ปืบปืบปืบปาปาปาไปครับ อีกทีหนึ่ง อ้าวนี่ก็แจ่มแมวครับผม ปึ๊บไปกันเลยป้าป้าป้าบมาดิวะตัวนี้เล่นง่ายมากเลยนะผมบอกเลย เล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุก ไป ไป bot ถึงกับงง bot เอาไม่อยู่แน่นอนงานนี้ อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับอย่างนี้ก็สวยเลยปะลัก โอ้โหแย่แล้ว โดนพนิช ไป ไปกัน เลย
เด็กๆไปน้อง
Brutality.
โห
Sektor wins.
ผมบอกเลยแม่งโคตรเท่เลยแม่งไอออนแมนจัดว่ะไปฮะตัวที่สอง ไปโอ้โหแอคโชว์เลย เหมือนมาริโอเลย
Round one.
มา ชาววิวทรัม เรียบร้อยหรือเปล่าเรา warp ทันไง โอ้โหแม่งขึงว่ะ นี่เลย ป้าป้าป้าไปครับเปิบเปิบเปิบ set up เหมือนทัน ถีบไปก่อนหนึ่ง step โอ้โหโดนตบว่ะ เปิบจับอย่าเลย ยังไงอ้าวมันก็แจ๋วครับ ไปเลยเข้ามุมไปเลยเพื่อน สวย
แม่มันจังหอมฉุย
เอาไปอีกเทือ ไป อ่ะ1 2 3ตาม step เดิมเปิบเปิบเปิบครับผมนั่นแหละแจ๋ว set up ไปก่อนหนึ่งทียิงสแปมอุ้ยอ้าวถึงด้วยเมื่อกี้ อ้าวเอาไปเลยเบรกไปก่อนเนี่ย bot อ้าวนี้ก็แจ๋วครับแจ๋วเราครับอย่างนี้ อย่างนี้ก็แจ๋วเรา ไม่ได้เอานี่ไปเลย กะจะ brutality แต่ไม่เป็นไร brutality อาจจะเอาไม่อยู่ต้องใช้ไฟเผามัน <laughs>
Fatality. Sektor win.
สุดยอดตัวละครเท่เลยขนาดนี้นะเท่เกินไป ฮาวิกซาลีนา โบะ ไตไหลเลย มาดิปะ เราก็ reload ยับแค่นั้นเอง สวยครับอย่างนี้ต้องจัด combo แรงหรือเปล่าผมว่าไงก็เลยยังไม่ได้ดูไปก่อน
ได้
ไม่เป็นไรครับเรามีอย่างเชิง ไง มาดิครับ อ้าวนี่ก็สวยครับผมนี่ก็เข้าทางเราเฮ้ยลืมไปบอทเบรกชัวร์งานนี้ ป้าบนั่นไง ปึ๊บปึ๊บสวยงามว่ะ
เด็กๆไปน้อง
ป่ะนี่ไงเล่นมันมากเลยตอนนี้ โอ้ยถึงด้วย ยังไงอะ
นั่นไง
โอ้ย โดนอีกอันตีหรือเปล่ายังไงไม่เป็นไรผมเผาไปก่อนไง นี่เลย
ไม่ขนามือพี่เลย
Brutality.
โหเท่ว่ะ
Sektor win.
มันร้อนแรงไงถึงถ้าตอนบินจะดูแปลกๆเล็กน้อย <laughs> นะตัวฮาที่สุดใน Mortal Kombat 1 นะ
My father was a master armorer.
No way. My dad made shit too.
<laughs> แบบอะไรประมาณว่าพ่อกูแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบปรมาจารย์แบบพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้ <laughs> มิสเบเกอร์บอกไม่มีทางกับพ่อกูก็เป็นเหมือนกันเลย <laughs> โอ้ย อีกะหรี่หรือเปล่ายังวะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ฮึบหนมหลอกบอท ไปกันต่อ
บ้า
แล้วผมใส่สูตร combo อ่ะงานนี้บอกเลยว่าแรงๆครับ ไปฮะตายก่อนหรือเปล่าไม่รู้ เอาไป511 damage
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ยิงไปเลยแง่โดดมาอย่างนี้ โอ้โหพลาดครับ พลาดก็บอกเป็นอย่างไงบอกเป็นอย่างได้อยู่ ปาบปาบปาบตำตำตำเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนี่ไง ยังไง นี่เลยแล้วผมจะจับไง แล้วผมโดนหรือเปล่าไงจังหวะนี้ นี่เลยครับ บูทาลิตี้ไปก่อนนี่ ดึงหัว
Brutality.
เฮ้ยตามันแดงข้างหนึ่งและเขียวข้างหนึ่งเลยเลือดมันอันนี้เหรอโอ้โห อันนี้เลยเขาเรียกอะไรระบายเลือดออกด้วย <laughs> ได้ brutality ท่าใหม่ป่ะวิสคริป ไวสคริปอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะโอ้โหมาวะแค่ชุดแม่งอย่างกับไอ้นั่นเลยอะ ชื่อว่าอะไรวะ ที่เป็นเพื่อนโทนี่อะ ไอรอนเพตริออต <laughs> อย่างเหมือนนะ โอ้ยไม่ถึงครับนิดเดียวอ่ะ โอ้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นี่เลย ยังไงอะ โอ้แย่แล้ว ผมมาเลยครับผมไม่รีรอ สวยงาม สวยดีครับอย่างนี้ ไปกัน ไปกันต่อ ป้าบป้าบป้าบ missile เราผมยิง missile ไม่ทันอีกลูกหนึ่งนะไม่เป็นไรเราหลบมาอย่างนี้เราก็โดนอยู่ดีว่ะ โอ้โห เฮ้ยโอ้ยจะหลอกบอทไม่ได้นะเมื่อกี้ จะหลอกบอทด้วยการโดดอีกทีหนึ่งไงแต่มันยังก่อนผมจะ brutality ครับจะได้หรือเปล่าได้ปะ ฮึ โอ้โห เย็ด
บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
แอคโชว์ไป แอคโชว์ไปครับ โอ้ใช้เข่ากับไอ้นี่นะข้อศอกบีบหัวแตกเลยอะไรมันจะโหดปานนั้นนี่ยินแอคโชว์ไปดิ หาตัวสุดท้ายครับแชงซุงฮอนชีก่อนที่เราจะไปดูฉากจบนะฮะ มันเท่อะไรขนาดนี้ เท่จริง มา แล้วผมขอใส่สุดเลยได้ปะล่ะ ใส่สุดแบบตึงๆคอมโบอ่ะ ไป อยากใส่สุด เฮ้อโอ้ยเอาไปดิ
บ้า
โอ้ยแย่แล้วอติหรือเปล่ายังวะ โอ้ย แย่แล้วครับทุกคน แย่แล้ว เฮ้ย เกือบเฮ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไป ไป มาเปิบเปิบเปิบระเบิดไป แล้วผมทับต่อไปก่อนเนี่ยแรงจัดผมบอกเลยงานนี้ ผมแกร็บเลยไงงานเนี้ย ผมก็สแปมต่อหนึ่งเทือ นี่ไงยังไงเอาเปล่าโอ้โหโดนว่ะ สวย จบแบบสวยๆไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฉากจบกันนะฮะ ฉากจบของ Sektor โมทาโร่ต่อยเพิ่งใช้โมทาโร่นะครับ มีเสียงม้าด้วย คลาสสิก ไปเลยลงบ่อไป เนี่ยยืนแอคโชว์ไปฮะ
Though I had returned to the temple after Titan Havoc's defeat, I remained livid. Livid with Bi-Han's foolishness, Kuai Liang's betrayal, and Cyrax's defection to his Shirai Ryu. So when Quan Chi arrived to parley, offering to eliminate the upstart clan, I listened.
For his services, Quan Chi asked that I retrieve an amulet that was locked away in the Temple of the Elements. No small task, given its wards and guardians. The one worth undertaking if it would finish the Lin Kuei's rivals. But before I could find the amulet, I found Bi-Han. There he was, imprisoned and forgotten, when Liu Kang had promised to restore him. As I rescued Bi-Han, all thought of retrieving Quan Chi's treasure was quickly forgotten. I will never forgive Liu Kang for this betrayal. That he is a god will not stop me from seeking vengeance.
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาคู่นี้ไปเล่นในโหมดออนไลน์นะครับ เพื่อนๆก็รอติดตามดูกันได้ว่าผมเนี่ยจะเล่นออกมาไปยังไงนะ จะโดนตบยับหรือเปล่า ก็โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ